สวัสดีครับพี่น้องครับ พอกับอ้ายแสน ชาแนลครับผมมื้อนี้มาใส่เบ็ดครับพี่น้องเบ็ดปลาในนาข้าวเนาะครับเนาะ ไม้กันหน้าเขาดีละน่าจะของพี่น้องเบ็ดสิบ หนึ่งสองสามสี่ห้า สิบหลังพี่น้องใส่แค่สิบหลังพอเนาะ เนี่ยใส่เดียนสิบหลัง ได้เมื่อใดก็จึง ตามมาเบิ่งกันนะครับเนาะพี่น้อง เนี่ยขี่กระเดียนใส่เดียนเท่านี้ละ สิบหลังพอครับ หลังแรกกันเลยพี่น้อง เนี่ยใส่เดียนเท่านี้ละ โอ้ โอ้ยเบ็ดก็ออกยากเลย แม่งอันนี้ไร ยุ่งหลายครับพี่น้อง ย่ามมันขึ้นยุ่งหลายหลาย เป็นย่ามมันแรง เนี่ยใส่เดียน จิ้งหรีดหาบ่ได้ ก็เลยใส่ใส่เดียนแทน ใส่เดียนครับ ไปต่อพี่น้องแต่หลังเดียวก็ใส่เวลาโดนแล้ว มันหาหมองซักยาก หมองเสียบยากครับ ขั้นแท้กับสูงสูงซะ มันลงยากเนาะ ใส่มาหันแต่มันลงยาก หลังต่อไปกัน เบ็ดสิบหลังหนึ่งดอก ใส่เดียน นี่แหละพี่น้อง ปักไว้แล้วมือละ สองหลังแล้ว ไปกันต่อพี่น้อง เดี๋ยวแสนไปใส่ต่อกันครับพี่น้องเดี๋ยว มือแรงมายาม จึงมาลุ้นกันนะครับพี่น้องเนาะเดี๋ยวใส่กันไม่กี่คำครับ ยางกลับมาพี่น้อง ยางกลับมาคือสีดิดๆเนี่ยเนี่ย ว่ามันติดแล้วเตะโอ้ ปลายังแหละโอ้ย อุ้ยปลาโคนเลยพี่น้อง เออ มันมันแล้ว กลับมาได้แล้วพี่น้อง หนึ่งตัวเราอะ หนึ่งตัวแล้ว ใส่ของไปกัน โอ้ย เขาเลิกเลยวะ โอ้ยใช่ละ จึ๊บ หลังนี้มันโดนอีกทีพี่น้อง อยู่ใกล้กันก็เสียงได้ยินเสียงอีกแล้ว ใส่งานกลับขึ้นมานี่นี่ใช่ละ คือเสียงดิน มันกันเสียงดิน เออนี่เหรอ อุ้ย ใส่ติดติดกันโอ้ อู้มาเสียบไปยัง อีปลาเข็ง ปลาเข็งพี่น้อง โอ้ ใส่ยางกันขึ้นมากินไปสองตัว ตามเมียกันพี่น้องบาด โอ้หุ่นยางมาแต่ทั้งมัน ใส่แล้วหันยางก็ขึ้นมา กินไปสองตัวพี่น้อง เอาได้เวลายามหน่อยพี่น้องมาไปลุ้นกันบาด ใส่แล้วแล้ว คำพอดีแล้ว ตอนนี้ ยามเบ็ดกันพี่น้อง ลุ้นไปน้ำกันพี่น้อง สีมันบ่สียังไง โอ้ ใส่เดียนกันยังยังคือเก่าอยู่พี่น้อง สีแค่เดียนยังยังคือเก่าอยู่ รอบคำ ยามล่องเบิง หลังนี่พี่น้อง หลังต่อไปเอา มันเป็นตะเงึดแถวบ้าน อันเนี้ยกันยังยังคือเก่าอยู่ โอ้ย พี่น้อง เงี้ยกันยังยัง ใส่หลังดิ หลังนี่มีหยังบ่ล่ะ บ่มีหยังอีกคือเก่าพี่น้องเอ้ย ตามเมียกัน โอ้ยโอ้ย คือเป็นแนวนี้ ตามเมีย ไปไต่เอากิ่งดีดมาพี่น้องบัดเปลี่ยนเมียกัน ขั้นแท้กับลงลึกๆขั้นแท้กับลงอย่างยาก โอ้มันหลุดบ่ดิไหม น่าจะหลุดพี่น้อง น่าจะหลุด ตัวห้อยของดู โอ้ตก ไปต่อ ตามเมียพี่น้อง มีบ่เจ้านี่ มันหลง ใหญ่ใส่หลังนี้ไม่กันนะพี่น้อง ขั้นแท้กับสูง ตั้งคุณกับแม่น ทีมงานลูกไส้ใส่ขั้นคนละขั้นแท้ หลังต่อไปพี่น้องเป็นไง จะบอกหอยบ่ แม่นบ่เลยนี่ อู้อู้ เดี๋ยวเดี๋ยว อู้วันถือตีพี่น้อง ใช่ละ ขึ้นมากันอู้ทางแท้กับสูงสูง อุ้ยอายุเดี๋ยว ไอช่อนไอช่อน ใส่งามๆพอดี ใส่บ้องงามๆอยู่แล้วพี่น้อง ท่านนี่พอใส่ไง เขาเลิกเทนอบาดอ่ะโอ้โอ้ กินเลิกครับ กินเลิกครับพี่น้องบาด ออกได้บ่เนาะ ไอช่อนใส่สวยใส่สวยพี่น้อง กินเลิกพด เอาลงไว้ในนี้กัน ลงก่อน ต่อไปหกพี่น้องหก กอไผ่ ยังบ่ มีหยังบ่เลย เอียงโอ้ยเงียยังเก่าอยู่พี่น้อง เงียยังเก่าอยู่ ปลาไปหก ยังเก่าอยู่ ลงไปเรื่องบังหลังนี่กันพี่น้องมันนั่นสูงมันแท้ ขึ้นดีซีดี ไม่มีอะไรเลย เอา ตามเงี้ยพี่น้อง เปลี่ยนเป็นจิ้งหรีด สูงครับ ขั้นแท้สูงพี่น้องโอ้ โอ้ ไปต่อ โอ้หลอนพี่น้องหลอนอีเป้า เบื้องหลังต่อไปกัน หญ้าหกหก ปิ้งในหลังต่อไป ยังไงพี่น้อง ปลายังไง อุ้ยมึงกันนะปลากระย่างเตะ เออทางนี้ปลากระย่างเตะ เดี๋ยว เดี๋ยวแนวใส่กัน เดี๋ยวพี่น้อง ปลากระแยง เออปลากระแยงก็กินพี่น้องเอาเลย ปลากระแยงมา เนี่ย ปลากระแยง มันเงี้ยใส่เดียนเนาะเดี๋ยว ลงกัน บดกันพี่น้อง โอ้ ปลากระแยงทั้ง ตามเงี้ยต่อกันบาด ใส่นี่ตัวพี่น้อง มองเก้าอีกละป้าหยาเขาหก ปลากระแยงเออโอ้ นั่งยังละบัดนี้นั่งตัว หยาหกไรก็ได้ ยามต่อไปกันพี่น้อง เปลี่ยนเฮีย ทั้งเฮียใส่เดียนทั้งเฮียจิกหลีดพี่น้องไป ฮึมันอะไรเนี่ย โอ้ยเบิ่งกันนะพี่น้อง แม่นปลา มันถือว่าอะไรเขียดโอ้ยเขียดก็ยังอยู่ทึ่งทึ่ง อันนี้สิโอ้ยตายตายตาย อู้ โอ้ยรุดซ้ำ ปะกอน้อยรุดซ้ำพี่น้อง โอ้ยตาย เฮ้ย ได้ยังอู้ ถือปลาไหลไงพี่น้องปลาไหลไงเลยปะ โอ้โหปลาไหลใส่บิ๊ก ใส่บิ๊กเลยเอาใส่ไม่รู้ จับเอากำพ่อ
มันมันนอนอยู่เนี่ยคิมเลยคิมเลยเอาดึงเบ็ดว่าใส่มัน
เออ อืม มันสิรุดบ่นั่นมันสิบิดบิดโตรุดดิมันรุดดิ
โอ้มันบิดอยู่โดนแล้วนี่
เขาเลิกบ่
คิมปล่อยมันกินลงหมกลึกเลย
ป้าดเด้งถอดได้
นี่
เอาใส่ถังใส่เอาใส่
บักกล้าจับดิ
เดี๋ยวมาพี่ โอ้ลูกไส้พี่น้อง เอาตัวมันลงลงลงถุงตะเกินจังนั้น ปลาไหลใส่ไงเลย ติดปลาไหลในหน้าเขาพี่น้องนี่ไห้หน้าเหี้ยใส่มาพี่กันนะมันกันนะหันมา
สายพี่อีตัวนี้ไม่อยู่
เส ติดสายพี่อีบ่อู้ยบักใหญ่พี่น้องมึงเนี่ย ใส่บิ๊กเลย ติดใส่บิ๊กพี่น้อง ใส่เบ็ด ใส่เบ็ดไอ้ ไอ้ช่อนแต่ว่าอะไรไอ้บักไอ้ไหลบักไหลใส่บิ๊กเอาลง
มันบ่ได้กินนี่นี่
อืม
มันขัง
ไหลใส่บิ๊กครับยังได้ครับได้ตัวยังหางคิม
มันนอนอยู่นี่ ปลาดุก
อู้ปลาดุกดุกสองตัวเนี่ย เต้ ปะทุ
เห็นไหม
มันแถวบ้านลูกไส้ไหม
มันนอนอยู่นี่ไหมที่เลยเอาเบ็ดใส่มันไหม
แม่นปลาดุก ดุกหน้าใส่สวยตัวนี้ลูกไส้พี่น้องเอา
ขั้นหาเป็น
ยามยามตัวไปถือกันเดี๋ยว
ปลดนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวมันถึงได้ปลดได้วะ
กำก้อนเลยเหรอใส่ถุงมืออยู่เลย
ปลาไหลใส่บิ๊กพี่น้องเดี๋ยว เดี๋ยวไปปลดกันพี่น้องใส่ตัว โอ้หมันพี่น้องหมัน อุ้ยอุ้ย โดนแล้วพี่น้องโดนแล้วโดนแล้ว รุ่นกันปลาอย่างน้อยนี่ ปลาอย่างนี้ อุ้ย อืมไปเข่ง ปลาหมอปลาหมอ ใส่สวยพี่น้อง เอาปลด ไอ้ขี้มันเอามาเอา พ่องามๆนี่แหละพี่น้องนี่
โอ้หมดแดง
ยับไปผลกันหมดเดียวเพราะว่าใส่เกลือบุ โอ้ยมันแดงหลายดีป่ะ
อยู่มึงกินทุกเทียเลยปลาดุกกินอยู่เนี่ย
มันมันพี่น้อง
แต่ปลาดุกหน่อยขึ้นจับเอา
พี่แต่พ่องามๆนี่แหละใส่สวยๆปลาคอปลาเข็งพี่น้อง รอบดึกกำลังกำลังเข่า กำลังเข่า รุ่นตัวพี่น้องรุ่นตัว โอ้ย ยังล่ะ มุย กำข้อมันทำกำข้อยังอยู่ดิ
มันพัน
พันแล้วกำข้อเอาข้อมัน
เดี๋ยว มันบอก
เจอสายพี่อีเต
จักสายอย่างนี้
ติดปลาไหล ปลาไหลใส่บิ๊กอีกแล้วพี่น้อง อุ้ยไอ้ไหล ปลาไหลใส่บิ๊กได้หน้าเขาพี่น้อง พันกอเขาแล้วเอา เออ พอลืมถือถังมาก
โอ้โหออกจังไดละบัด
เฮ้ย ใช่กันนะ กำข้อมันก็จะดึงสั่นกำข้อมันเลย เอากำข้อมัน ใส่ถังใส่ถุงมือกำ กำข้อมันตายไป
มันทันตายเลย
กำข้อมันสิหลุด
มันอยู่โดนแล้วไหม
เออกำข้อมันต้องดึงดึงเลยมันดึงต้นก่อนนะดึงขึ้นมาเลย
เออ
ดึงเลยดึงต้นไม้ขาดรถ ดึงหมากขาดเลยต้นไม้ไหม มันเกี่ยวกัน ได้ปะ ปัดตัว พอถอดถุงมือเหรอเดี๋ยว โอ้ติด ไหลใส่บิ๊กอีกแล้วพี่น้อง ยังก้มให้ให้กันนะ มึงเนี่ยอุ้ย ปลาไหลใส่บิ๊กตัวที่สองพี่น้อง ติดไอไหล
พันพันแบบ
ขาดได้บ่
ดึงขาเลยเหรอ
อู้ขาดเลยพี่น้อง
ดึงยักไหม
แห้งกักว่ะ ตัวที่สอง หมานพี่น้อง เบ็ดปลาในหน้าเขา แต่ว่าเจอปลาไหลใส่บิ๊ก แต่มันปลาไหลใส่บิ๊กเลยนี่ ว่า ไปยังต่อ ไปต่อพี่น้อง
อู้บอกหอยไม่กินเลย
ฮะ
หอยไม่กิน
หอยบ่
อู้หลายฮะ
เหี้ยยังบ่หินมันเป็นหิน แม่งกะไรพี่น้องย่ำขึ้น อืมให้ลูกไส้ตาม
เหี้ย พอแต่กับเหี้ยบ่
บัวแล้ว เหี้ยเบิดบ่
หมดแล้ว
เป็นแบบนั้นบ่ บ่ยังเบลกระปูบ่ ตามเมียตัวพี่น้อง ฝีมือหมานลูกไส้ พอถือก็ได้มา ยุ่งกับไร ยามรอบนี้ก็ที่ได้เขาเมียดอกพี่น้องมื้ออื่นเช้าก็จังสิ มาลุ้นกันไหม มื้ออื่นเช้าจังลุ้นกันไหมพี่น้อง ยามไปอีกสุดหนีกัน ลุ้นกันต่อไปพี่น้อง ตอนนี้ให้ลูกไส้ ตาม บักหอยหลายคัก คิมมัน เป็นคนตามเมียบัดเนี่ย ติดปลาไหลใส่ยักษ์ สองตัวแล้วพี่น้อง ยามรอบที่สองรอบแรกได้ ปลาไหลบิ๊กตัวหนึ่งรอบสองเลยปลาไหลบิ๊กตัวหนึ่งพี่น้อง ดุกหน้าปลาคอพ่อมงามอยู่ละ ตามเงี้ย ตามเงี้ยรอบสุดท้าย
เป็น
ตามเงี้ยรอบสุดท้ายพี่น้อง
อยู่อยู่ไปถึงหน่อย
ใช่นี่ปะ
มันดูดิ
ถือปะ
กินเงี้ยเขียดวะเอ้า
รุดปะ เอ้า
ไปยังหันนี่ไหม
มันบ่ถือตอนนั้นตัวเขียนตัวใหญ่
มันขาบไป
ครับมันบ่ติดเอาลงหันขึ้นเข้าไปตัว โอ้ยุ่งกระไร เส โอ้เจอแล้วเจอแล้วลังดิ ใครล่ะ ไอช่อนใส่บิ๊กไอใส่สวยๆใส่สวยๆพี่น้องอุ้ยหลุดดิเอาพอท่านไหนนี่ดู แขนนะ พอมือเดียวเลย ช่อน ปลาคอใส่สวยๆพี่น้อง <coughs> นี่อีกละตืมกัน โอ้ลูกไส้หากินหมัน ตามเงียตัว รอบสุดท้าย รอบนี้ก็ พักก่อนมืออื่นเศร้า จึงจะได้ลุ้นกันตัว
ไม่ได้ไปมั้ง
อืมอันนี้ไว้นี่
ไม่ได้จีนใส่ละ
โอ้อันนี้ยังไม่ทันกิน
ไป
บวมเลยแม่งปากกู
อิหยัง
หนึ่งดู
เล็กบ่ ต้องไปนี่ มึงเจอ ใส่บิ๊กแล้วไปไร มืดไปนี่
นี่แหละปลาดุกอยู่นี่แหละ
รุ่นกันตัวมื้อเช้าพี่น้อง รอบนี้ก็พักก่อน ดึกแล้วก็สิเขาในบ้าน เขาในบ้านกันพี่น้องบ้าน มื้ออื่นเช้าจึงมาลุ้นกันอีกยามรอบเช้าพี่น้อง ว่าสิได้เจอใส่บิ๊กใส่ไงบ่ จึงมาลุ้นนำกันเนาะครับเนาะ ตอนเช้าตอนนี้ก็ ดึกแล้วพักก่อน ใส่เบ็ดมันมันปลาพี่น้องมันมันปลายามรอบค่ำในปลาไหลใหญ่สองตัวพี่น้อง พอได้กิน